สวัสดีครับท่านผู้ฟังDoYang Channel ที่เคารพ วันนี้ดูยัง Channel มีเรื่องเล่า ประสบการณ์พบเห็นพญานาคกลางลำน้ำโขง มาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เขียนโดยวินไทยทรัพยา และขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ ด้วยครับ เรื่องนี้เป็นบันทึกประสบการณ์จริงเห็นพญานาคกลางลำน้ำโขงของคุณณัฐนาถ ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ ข้าพเจ้าชื่อณัฐนาถเมื่อปีพุทธศักราช 2537 ข้าพเจ้าและครอบครัวได้เดินทางไปชมบั้งไฟพญานาคที่อำเภอโพนพิสัย และทอดผ้าป่าที่วัดอุทุมพรบ้านเดือตำบลจุมพลอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอโพนพิสัยโดยมีจ่าสิบตำรวจใจลูกน้องเก่าของสามีได้บอกบุญให้มาทอดผ้าป่าที่นี่ ครอบครัวของข้าพเจ้าได้พักค้างคืนที่บ้านของจ่าสิบตำรวจใจเพื่อรอดูบั้งไฟพญานาค เพราะตรงจุดนี้มีบั้งไฟขึ้นมากและผู้คนไม่แออัดยัดเยียดเหมือนในตัวอำเภอ หลังจากกินอาหารเย็นแล้วพวกเราก็อาบน้ำอาบท่าเอาเสื่อมาปูที่ริมโขงหน้าวัดอุทุมพร นอนนับดาวไปพลางๆเพื่อรอดูบั้งไฟ ปีนั้นวันออกพรรษาของไทยกับลาวไม่ตรงกัน ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าบั้งไฟอาจจะขึ้นน้อยหรือไม่แน่อาจจะไม่ขึ้นเลยก็ได้ แต่ไหนๆตั้งใจมาแล้วก็ต้องดูให้ได้ ข้าพเจ้ารอดูตั้งแต่6 โมงเย็นหลังจากพระอาทิตย์ตกดินพระจันทร์ก็ขึ้นมาให้ชมตอนทุ่มเศษๆ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้เห็นบั้งไฟพญานาคเลย รอจนถึงประมาณ3 ทุ่มได้มีบั้งไฟพญานาคลูกใหญ่พิเศษลูกเดียวโดดๆคล้ายลูกรักบี้ลอยขึ้นมาจากแม่น้ำโขงตรงหน้าวัดที่พวกเรานั่งกันอยู่ บั้งไฟลอยขึ้นมาช้าๆอย่างอ้อยอิงเหมือนตั้งใจจะให้เราดูกันชัดๆให้เต็มตา เป็นดวงไฟสีรุ้งสวยงามดูแล้วเย็นตา พวกเราทั้งหมดที่ชมอยู่มีประมาณ30 คนต่างก็ร้องด้วยความตื่นเต้น บั้งไฟลอยขึ้นไปสูงประมาณยอดมะพร้าวแล้วก็ค่อยๆหายลับไป ทุกคนตื่นเต้นมากเพราะบั้งไฟลูกนี้ขึ้นมาจากแม่น้ำโขงใกล้ฝั่งไทยห่างจากจุดที่พวกเรานั่งดูอยู่ประมาณแค่10 เมตรเท่านั้นเอง พอตกดึกครอบครัวของข้าพเจ้าหลับกันเกือบหมดเหลือแต่ข้าพเจ้ากับลูกสาวคนเล็กยังนั่งตาสว่างอยู่เพราะหวังว่าอาจจะได้เห็นบั้งไฟอีก แต่ก็ยังไม่มีอะไรใหม่ๆให้ดู ประมาณสักเที่ยงคืนข้าพเจ้ากับลูกสาวคนเล็กก็ได้เห็นขอนไม้ใหญ่2 ท่อนผุดขึ้นมากลางแม่น้ำโขง ตอนนั้นดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งตรงศีรษะคือกลางท้องฟ้าพอดี แสงจันทร์ยิ่งสว่างมากขึ้นไปเรื่อยๆทำให้มองเห็นท่อนไม้นั้นชัดเจนจึงสังเกตว่าทำไมไม้สองท่อนนั้นถึงลอยอยู่กับที่ไม่ยอมไหลไปตามกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก ข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่าน้ำตรงนั้นเหมือนกับหยุดไหลไปเลย ท้องน้ำดูสงบนิ่งแม้แต่คลื่นน้อยๆก็ไม่มี ทำให้รู้สึกประหลาดใจมากทีเดียว ทันใดนั้นเองข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงจากกลุ่มคนข้างๆร้องขึ้นว่า พญานาคพญานาคดูพญานาคสองตัวกลางแม่น้ำนั่นสิ ข้าพเจ้าและลูกหันไปตามเสียงนั้นก็เห็นคนพูดกำลังดูกล้องส่องทางไกลท่าทางเขาตื่นเต้นมากพูดออกมาตลอดเวลาว่าพญานาคพญานาคตัวใหญ่จังเลย ข้าพเจ้าก็พลอยตื่นเต้นไปด้วยรีบกระเถิบเข้าไปใกล้ๆแล้วขอยืมกล้องส่องทางไกลมาดูบ้างซึ่งเขาก็ใจดีให้ยืมทันที เมื่อข้าพเจ้าส่องกล้องไปตรงจุดที่ขอนไม้ใหญ่สองท่อนนั้นลอยอยู่ ภาพที่เห็นทำให้ขนลุกไปทั้งตัวเพราะเห็นพญานาคตัวใหญ่มากสองตัวอยู่กลางแม่น้ำ ข้าพเจ้ารู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงเพราะตื่นเต้นมากจึงรีบส่งกล้องให้ลูกสาวดูบ้าง ลูกสาวดูแล้วร้องอย่างตื่นเต้นว่าโอ้โหตัวใหญ่จังเลยเห็นหงอนบนหัวด้วย เสียดายนะแม่เราไม่ได้เอากล้องส่องทางไกลมา จากนั้นข้าพเจ้าก็ส่องกล้องดูซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างไม่รู้เบื่อ ซึ่งเจ้าของกล้องก็ใจดีให้ยืมดูอย่างเต็มอิ่ม ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าเคยคิดว่าพญานาคมีอยู่แต่ในภาพของกล่องไม้ขีดไฟและในนิยายปรัมปราเท่านั้น แต่ในคืนนั้นข้าพเจ้าได้เห็นของจริงเข้าแล้วเห็นจริงๆแบบจะๆด้วยตาเนื้อนานกว่า3 ชั่วโมงจนกระทั่งตี 3ของวันใหม่ร่างของพญานาคทั้งสองก็ค่อยๆจมหายลงไปในลำน้ำโขง รุ่งเช้าข้าพเจ้าก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้คนอื่นๆฟังด้วยความตื่นเต้น แต่พวกชาวบ้านฟังแล้วก็เฉยๆไม่มีใครตื่นเต้นเลยมีแต่ครอบครัวของข้าพเจ้าและเพื่อนๆอีก6 คนที่มาด้วยกันเท่านั้นที่ตื่นเต้น พอฟังจบพวกชาวบ้านและจ่าก็หัวเราะ บอกว่าพญานาคสองตนนี้จะมาสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดอุทุมพรในวันออกพรรษาเป็นประจำทุกปี ถ้าใครอยากเห็นก็ให้มาดูใหม่ได้ในวันออกพรรษาปีหน้า จ่าใจยังได้เล่าอีกว่าวัดอุทุมพรเป็นวัดโบราณสร้างมาประมาณ1,000 ปีเศษแล้ว แต่ก่อนตรงนี้เป็นเมืองใหญ่มีกษัตริย์ปกครองราษฎรอยู่เย็นเป็นสุข และเล่าขานสืบต่อกันมาว่า กษัตริย์ที่สร้างวัดอุทุมพรนี้เมื่อตายไปก็ได้ไปเกิดเป็นพญานาคพร้อมกับมเหสี และได้มาสักการะบูชาพระพุทธเจ้าเป็นประจำทุกปี ซึ่งหลังจากเหตุการณ์คราวนั้นข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปชมบั้งไฟพญานาคที่โพนพิสัยอีกเลย แต่ก็ยังจำสิ่งที่เห็นเมื่อ10 ปีก่อนได้อย่างชัดเจน และนั่นก็คือเรื่องราวของประสบการณ์พบเห็นพญานาคกลางลำน้ำโขง ที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟัง ฟังในวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดี ครับ